ฮัลโหล เออ เออ
โอ้โห
สัญญาณบ่มีกะ เอออยู่ห่างดง โอ้มึงรู้จักห่างดงกะ ก็โพดเฟสตะกี้ล้อมากราบครูบาดวงดีวัดบ้านฟ้อน หนองควายห่างดงก็ต้องอยู่ห่างดงเนี่ยมันจะได้ไปไหนตะเนี่ย อุ้ยก็ตึงว่าห่างดงห่างดง เออ สัญญาณมันดีต้องเอิญเอาอะ
สะดุ้งนะลูกค้าไปสะดุ้ง
กับมันสัญญาณบัดดีอ่ะ
เฮ้ยลูกค้าไปอยู่ในร้านไปสะดุ้งน่ะ
กะ เออเดี๋ยวก็อู้กันบอ เออ
โห
เออเดี๋ยวก็อู้กันบอมันบัดได้ยินมันเอิ้นกัน
แขกสะดุ้ง มันกินข้าวอยู่
กับมันบัดได้ยินน่ะพี่
กระเป๋ายางบ่ต้องอู้
ตะอีเนอ
โอ้
มันบัดได้ยินพี่มันอุ้มอย่างกับโหสันโทรศัพท์แล้วถามอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยน้องโมโหว่าใดเฮ้ยน้องบอกว่าใดอ่ะ เขาอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ห่างดงก็บอกว่าอยู่ห่างดงนะกันแล้วมันเสียงดังนะลูกค้าก็เดือดร้อน
ก็ตึงบอกห่างดงโพดเฟส โพดเฟสก็ห่างดงโพดไลน์ก็ห่างดง
เออ
สาวพันก็กินลาบอยู่ห่างดงก็มาตัวกันนะบอ พี่สาวอยู่ห่างดงสาวพันอยู่ห่างดงโอเด็กก็ต้องอยู่ห่างดง มันก็อ้ายนี่ตำบลอย่าง
โอ้
ตำบลอย่างที่เขาตำบลหนองควายอำเภอ
ก็ห่างดงกับห่างดงนะกะลา
ห่างดงฮะเขาก็มารู้จักกะ
ห่างดงก็ห่างดงเลย
น้องโทรมาหา น้องเป็นคนแม่แตง
ก็ห่างดงก็ห่างดงนะกะละ
อีเด่นหม่หูกะห่างดงมีไหนอ่ะ
กันเนี่ยห่างดงห่างดง
กันนี่ห่างดงก่อ ฮะอีเด่นเนี่ยยายหมูจักห่างดง
มันหูนะกะมันถามว่ามีไหนก็มีห่างดงก็ห่างดงก็ห่างดงนะกะ
กันน้องก็บอกห่างดงไง น้องพีทกะ
นั่นนะกะก็ห่างดงก็ห่างดงนะกะ
แล้วน้องคือน้องบอกว่าใดอ่ะพี่สาว
ก็มันถามว่ามีไหนมันก็
เออพี่อยู่ไหนอ่ะ
มีไหนก็มีห่างดงอ่ะ
พี่มีไหนอ่ะ
ก็ห่างดงก็ห่างดงนะกะ
เขาก็บอกว่าห่างดงนั่นหรอเนาะ
เออ
ฮะ อ๋อกะ
อ๋อ
sorry sorry I'm so sorry I'm so sorry ประเทศอย่างโมน่ะ
เอ อ
อ๋อ อ๋อกะ อูกระเด็นนภา สัญญาณโทรศัพท์ปดีแล้วมันอยู่ดอยหลอบอ่ะแล้วมันก็เกิดแต่บ้านมันอยู่แม่แตงอ่ะบอกว่าอยู่ไหนห่างดงว่าแล้วมึงรู้จักห่างดงไงกะ
ห่างดงก็ห่างดงนะกะ
กะน้องหันพี่สาว2,000กินลาบอยู่อีไหวนะ
ก็นะกะก็ห่างดง
พี่โอเดสไปไหว้พระไปไหว้ป่อนยากไปไหว้ครูบาดวงดีห่างดงอยู่ก็กูก็อยู่ห่างดงเนี่ยกูอยู่ไหน
ก็อยู่ห่างดงนะกะก็อยู่ที่ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ
แล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็มาดี แล้วอยู่ไหนอ่ะคือว่าใดอ่ะ
บ้านครูบาดวงดีอยู่ไหนอยู่ก็ห่างดง
เออฝรั่งสะดุ้ง
ก็ห่างดงก็ห่างดงนะกะ
ฝรั่งสะดุ้ง
น้องนะกะ
sorry นะเนาะI'm sorry I'm ไม่เสียงไม่ได้ ได้เหรอ
ผ่อนเสียงต้องผ่อน ลดเสียง
I'm so sorry I cannot ผ่อนเสียง
ลดเสียง
ฮะ
ลดเสียง
I cannot คาเสียง
ลดแบบเจ๊ขา
ฮะ กะ Where you come from I'm stay in หางดง
เจ้าบ่
กับน้องภาษา น้องควายอ๋อ หางดงนะกับน้องควายอ่ะ
ก็หางดงกะหางดงนะกะ
นี่บอกว่าใดอ่ะ
บอกอยู่หางดงกะ
มาเข้าใจ
กะก็อยู่ไหนพี่ก็อยู่หางดง
เขาถึงบอกว่าอยู่หางดงหางดง
นี่ไหนก็หางดงก็หางดงนะกะมึงจะไปไหนมึงจะไปหัวดงได้ไงอ่ะ
หัวดงแจงไฮพุ่นบ้านน้องพุ่น
หัวดงนี่ก็มีหัวดงสารปีหางดงสารปีก็มี
หัวดงก็มีกะ
มีหมดบ้านมันเหมือนกันหมดอะ
แต่หางดงไม่ติดเดียวมันก็
หางดงก็มีที่เดียวนะกะ ไม่แต่ทุกอำเภอนะมันมีหมดหางดงอะ บ้านหางดงอย่า บ้านหัวดงอย่าหัวเจียงไฮ้ยังมีอ่ะ
กลางดงเนาะ
เจียงไฮ้ยังมี
ใช่แล้วมันเอ็กมือสัญญาณมันดีว่ามันเอ็กใส่น้องมันพูดนะสัญญาณมันไม่ค่อยดีตอนใดโทรศัพท์
มึงนะกะเอกใส่มันกูได้ยินอยู่อีกละ
มันบอกว่าปี้อู้ดังๆน้อยอ่ะ
แป่งกำเนาะ
ปี้อู้ดังๆน้อยคือว่าอะไรอ่ะ
ได้ยินอยู่กะ
ว่าหายานมันค่อยดีอ่ะ
ก็มันยังหัวหางดง
มันบอกปี้อยู่ไหนแต่อ่ะ
ก็อยู่หางดงมันก็บอกมันหางดงกะ
มันเล่นทายปัญหาอะไรเอ่ยหรอ
มึงก็บอกมันหางดง
ก็มันห่างโดงกับบอกแล้ว
มันก็หูนะว่าหางดงมึงก็บอกมันหางดงมันก็หูนะว่าหางดงก็ยังถามกันว่าหางดง
หางดงไหนอ่ะ
ที่ไหนหางดง
ที่ไหนหางดงอ่ะ
ที่ไหนมีไหนหางดง
มีไหนหางดงอ่ะคือน้องว่าใดอ่ะ
นะ
หางดงกับหางดงนะกะ
หางดงกับหางดงนะกะ
เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าโอเดสอุ้มของเรื่องที่สั่งพันบักเคียแล้วก็แปลงหน้าเท่าอ่ะ